เมื่อพูดถึงน้ำหนักตัว หลายคนคงไม่อยากให้ตัวเองหนักเกินมาตรฐานอยู่แล้ว เพราะนอกจากรูปลักษณ์ที่ดูเปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัด ชีวิตประจำวันก็จะเต็มไปด้วยปัญหาจุกจิกที่ตามมาไม่รู้จบ และบุคคลที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักต่อไปนี้ พวกเขาคือตัวอย่างที่เผชิญกับภาวะอ้วนในระดับที่เกินกว่าคนทั่วไปหลายเท่า จะมีใครบ้าง ทุกคนก็ต้องกด subscribe กด like แล้วไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง Shannon Lowery ถ้าพูดถึงคนที่น้ำหนักตัวมากจนเปลี่ยนชีวิตไปแบบสุดขั้ว หนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดคือ Shannon Lowery ผู้หญิงจากรัฐแอริโซนาที่เปิดตัวในรายการด้วยน้ำหนักสูงถึง สามร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม ตัวเลขที่ทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในผู้ป่วยที่หนักที่สุดเท่าที่ด็อกเตอร์นาวเคยรักษาตอนที่ทีมถ่ายทำไปถึงบ้าน เธอแทบขยับตัวเองไม่ไหว ต้องให้ครอบครัวช่วยอุ้ม ช่วยประคอง และแม้แต่การลุกขึ้นจากเตียง ก็เป็นเรื่องที่เหมือนต่อสู้กับภูเขาหนักหลายร้อยกิโล ทุกลมหายใจของเธอคือภาระที่ร่างกายต้องแบกรับจากน้ำหนักที่เกินขีดจำกัด โดยการอ้วนของเธอเกิดจากตั้งแต่เด็ก เธอถูกปล่อยให้อยู่ตามลำพัง พ่อทำงานหนักจนไม่มีเวลา และโตมากับอาหารร้านฟาสต์ฟู้ดจนกลายเป็นนิสัยที่หยุดไม่ได้ แต่เมื่อถึงวันที่เธอเดินเข้าไปหาหมอจริงๆ ดรนาวให้เป้าหมายชัดเจนว่าต้องลด หกสิบแปด กิโลกรัม เพื่อผ่าตัด แต่แชนนอนกลับลดไปได้เพียง สามสิบหก กิโลกรัม ซึ่งยังไกลจากเป้าหมายที่จะเข้าผ่าตัดลดขนาดกระเพาะ และสุดท้ายเธอต้องออกจากการรักษาโดยยังไม่ได้ผ่าตัด สอง แบร์รี่ ออสติน บนโลกที่ทุกอย่างมีขีดจำกัด มีมนุษย์บางคนที่ก้าวข้ามมันไปอย่างไม่น่าเชื่อ ร่างกายของพวกเขาใหญ่จนเครื่องชั่งต้องพัง และโรงพยาบาลต้องจัดทีมเฉพาะทางเพื่อรองรับ แบร์รี่ ออสติน คือผู้ที่ถูกกล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งในคนที่หนักที่สุดในอังกฤษ ตามรายงานยุคนั้น เขาเคยมีน้ำหนักพุ่งขึ้นไปมากกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม จนเดินไม่ได้เอง หายใจลำบาก และต้องใช้ชีวิตอยู่กับเตียงเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเขาเริ่มอ้วนตั้งแต่เด็ก และยิ่งโตความอยากอาหารก็ยิ่งพุ่งแบบไม่มียั้ง บางวันแบร์รี่ดื่มโคลาเป็นลิตรๆและกินอาหารได้มากกว่าคนทั่วไปหลายเท่า ช่วงที่น้ำหนักพุ่งถึงจุดสูงสุด เขากลายเป็นคนที่หนักที่สุดในสหราชอาณาจักร แบบไม่ต้องโหวตใดๆ แม้เขาจะเคยเข้าร่วมโปรแกรมลดน้ำหนัก อย่างการควบคุมอาหาร และการออกกำลังกายที่แพทย์จัดให้หลายครั้ง แต่การลดน้ำหนักของเขาค่อนข้างยากมาก เพราะว่าเขาติดอาหารไขมันสูง และน้ำอัดลมอย่างหนัก แถมสุขภาพหัวใจและระบบหายใจทำให้การออกกำลังกายแทบทำไม่ได้เลย สาม จอห์น บราวเวอร์ มินนอช ถ้าคุณคิดว่าคุณเคยเห็นคนตัวใหญ่ที่สุดมาแล้ว อยากให้ลืมภาพเหล่านั้นไปก่อน เพราะคนที่เราจะพูดถึงในอันดับนี้ สามารถทำลายทุกความเชื่อทุกตัวเลข เขาคือ จอห์น บราวเวอร์ มินนอช มนุษย์ร่างใหญ่ใหญ่ยักษ์ ที่ถูกจารึกไว้ใน Guinness World Records ว่าเป็นมนุษย์ที่หนักที่สุดในโลก และยังไม่เคยมีใครทำลายได้จนถึงปัจจุบัน ด้วยน้ำหนักประมาณ หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม และหนักกว่าคนทั่วไปถึงเกือบ สิบ เท่า เขาเริ่มอ้วนตั้งแต่วัยเด็ก และน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนวัย สามสิบ ปี ร่างกายใหญ่เกินเตียงโรงพยาบาล ต้องสั่งทำเตียงพิเศษ และใช้เจ้าหน้าที่กว่า สิบสอง คน ช่วยเคลื่อนย้ายทุกครั้งที่รักษา การหายใจยิ่งลำบาก เพราะหัวใจและปอดรับน้ำหนักไม่ไหว แต่จอห์นนั้นยังพยายามลดน้ำหนักเต็มที่ เขาเคยลดได้ถึง สี่ร้อยสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสถิติที่มากที่สุดในโลก แต่ทว่าร่างกายของเขาก็ทรุดลง และจากไปในวัยเพียง สี่สิบเอ็ด ปี เหลือไว้เพียงเรื่องราวของมนุษย์ที่หนักที่สุดเท่าที่โลกเคยบันทึกอย่างเป็นทางการ สี่ ดรู สจวต สำหรับหลายคน น้ำหนักอาจเป็นเพียงตัวเลข แต่สำหรับเขา มันคือกำแพงสูงที่ปิดกั้นชีวิตทุกด้าน ไม่ว่าจะการเดิน การหายใจ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป นี่คือเรื่องราวของดรู สจวต ชายผู้ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในรายการ Family by the Ton และเพียงแค่เขาก้าวออกมาหน้ากล้อง ตัวเลขก็ทำให้คนทั้งโลกต้องตะลึง เพราะเขาหนักถึงประมาณ สามร้อยห้า กิโลกรัม น้ำหนักตัวของเขามากจนต้องใส่เสื้อไซส์ สิบแปด เอ็กซ์ แอล และการเดินแค่จากห้องหนึ่งไปห้องหนึ่ง ก็ทำให้เขาเหนื่อยเหมือนวิ่งขึ้นเขาหลายกิโลเมตร บางคนคิดว่าเขาอ้วนมาตั้งแต่เด็ก แต่ในความจริงเขาเคยเป็นนักกีฬา เคยเล่นบาส เล่นฟุตบอล แต่เมื่อชีวิตเริ่มเปลี่ยน โดยเฉพาะช่วงที่แม่ของเขาล้มป่วย และต้องการคนดูแล เขากินเพื่อคลายความเครียด กินเพื่อหนีปัญหา และสุดท้ายก็อ้วนขึ้นแบบไม่รู้ตัว พอเขายืนบนตาชั่งครั้งแรกในรอบ สิบ ปี ตัวเลขประมาณ สามร้อยห้า กิโลกรัม ก็ทำให้ทุกคนเงียบกริบ แทบพูดไม่ออกกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย ห้า ชิโตกะไลส์ ชีวิตของชิโตกะไลส์คือเรื่องจริงที่ดูเหมือนหนังดราม่าเข้มข้นมากกว่าจะเป็นชีวิตของคนคนหนึ่ง เธอมีน้ำหนักมากกว่า สามร้อยแปด กิโลกรัม ระดับที่ร่างของเธอไม่สามารถยืนรับน้ำหนักตัวเองได้ จนต้องนอนติดเตียงมานานกว่า สาม ปีเต็ม ต่างจากในอดีต ก่อนจะอ้วนจนติดเตียงแบบนี้ ชิโตกะเคยเดินได้ เคยทำงาน เคยใช้ชีวิตเหมือนผู้หญิงทั่วไป แต่เมื่อสุขภาพทรุดลงเรื่อย เธอก็เริ่มกินเพื่อลดความเครียด จนสุดท้ายไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองอ้วนขึ้นทีละกิโล จนกลายเป็นหนักระดับที่ต้องใช้คนหลายคน ช่วยยกตัวเธอ เวลาจะขยับเพียงเล็กน้อย จากนั้นชีวิตของเธอถูกจำกัดอยู่บนเตียงแคบๆ ที่กลายเป็นทั้งที่นอน ที่กิน และที่ร้องไห้ในวันที่รู้สึกหมดหวัง แต่ไม่ว่าชีวิตจะหนักแค่ไหน ชิโตกะก็ไม่เคยยอมแพ้ เธอเริ่มลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเอง และเพื่อต้องการกลับมายืนบนเท้าของตัวเองอีกครั้ง การลุกครั้งแรกหลังติดเตียงหลายปี ก็ทำเอาทีมงาน รายการ และคนดูน้ำตาคลอไปตามๆกัน เพราะมันไม่ใช่แค่การยืน แต่มันคือการกลับมาลองเดินด้วยขาของตัวเองอีกครั้ง หก แคโรลแอน เยเกอร์ คุณอาจคุ้นเคยกับคนอ้วนที่เห็นทั่วไป แต่เรื่องนี้คืออีกจักรวาลหนึ่งของคำว่าอ้วน ระดับที่เตียงหัก ประตูบ้านต้องรื้อใหม่ เธอคนนี้คือแคโรลแอน เยเกอร์ เธอไม่ได้อ้วนแบบทั่วไป แต่เธออ้วนในระดับที่ร่างกาย แทบจะรับน้ำหนักไม่ไหวอีกต่อไป ในช่วงท้ายของชีวิต น้ำหนักของเธอเคยพุ่งสูงถึงประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม และมีรายงานบางแห่งประเมินว่าเธออาจเคยหนักใกล้ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเกือบ สาม ใน สี่ ตัน ร่างของเธอใหญ่จนแทบขยับไม่ได้ และความกว้างของลำตัวมีรายงานว่ามากกว่า หนึ่ง เมตรครึ่ง จนต้องทำประตูพิเศษกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เพื่อให้เธอผ่านเข้าออกบ้านได้ เบื้องหลังความอ้วนมหาศาลของเธอ คือบาดแผลในวัยเด็กที่ไม่มีใครต้องการเจอ เธอเคยเปิดใจว่า เธอมีปัญหาการกินตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้เธอใช้การกินเป็นเกราะป้องกันความเจ็บปวดทางใจ แม้จะเคยพยายามลดน้ำหนักอย่างหนัก จนเป็นข่าวดัง แต่ร่างกายของเธอก็อ่อนล้าลงเรื่อยๆ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เธอเสียชีวิตในวัยเพียง สามสิบสี่ ปี ทิ้งไว้เพียงตำนานความอ้วนขั้นสุดขั้วที่โลกยังพูดถึงจนถึงวันนี้ เจ็ด ออกตาเวีย กาฮาแกนส์ ชีวิตของออกตาเวียเริ่มต้นเหมือนคนทั่วไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป น้ำหนักของเธอเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุด จนวันหนึ่งตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าเธอหนักเกินกว่าโลกจะรับไหว ตัวเลขบนตราชั่งพุ่งสูงถึง สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม และร่างกายก็เริ่มส่งสัญญาณอันตรายทุกด้าน เดินไม่ได้ หายใจลำบาก และแทบขยับตัวไม่ได้เลยเองด้วยซ้ำ ความอ้วนของเธอไม่ได้เกิดจากการกินเพลินเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการใช้ชีวิตที่ถูกขังอยู่กับความเจ็บปวด ความเครียด และความเหงาที่สะสมมาหลายปี และเพราะน้ำหนักขนาดนี้ไม่ได้ส่งผลแค่กับร่างกาย แต่ส่งผลกับความเป็นอิสระทั้งหมดของชีวิต ออกตาเวียใช้เวลาส่วนใหญ่ติดอยู่ในเตียงและเก้าอี้ เพราะขาของเธอไม่สามารถพยุงน้ำหนักตัวมหาศาลได้อีกต่อไป และวันที่เธอปรากฏตัวในรายการ My หกร้อย L by Life โลกทั้งใบก็ได้เห็นความจริง ผู้หญิงที่ต้องใช้แรงกายมหาศาล เพียงแค่จะลุกขึ้นนั่ง สิ่งที่คนทั่วไปทำแค่ไม่กี่วินาที เธอต้องใช้เวลานานเป็นชั่วโมง แต่ถึงจะหนักระดับที่เตียงแทบรับน้ำหนักไม่ไหว เธอก็ยังมีไฟในการกลับมาใช้ชีวิต เธอเริ่มฝืนสู้กับร่างกายของตัวเอง กัดฟันฝึกเดินทีละก้าว หวังว่าสักวันจะกลับมามีชีวิตปกติอีกครั้ง แปด ชอน มิลลิเคน ถ้าพูดถึงหนึ่งในคนที่หนักที่สุดในโลก ชื่อของชอน มิลลิเคนต้องโผล่มาทันที เพราะตอนที่เขาเข้าร่วมรายการ My หนึ่งร้อย L by Life เขาหนักจนแทบไม่มีใครเชื่อสายตา ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปด กิโลกรัม และมันทำให้เขาแทบขยับตัวไม่ได้เลยแม้แต่ก้าวเดียว ชีวิตของเขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสุขนัก เขาเป็นเด็กที่เจอปัญหาทางบ้านตั้งแต่เล็ก ทำให้เริ่มกินเพื่อปลอบใจตัวเอง จนพอน้ำหนักพุ่งขึ้น เขาก็เริ่มติดอยู่บนเตียงนานหลายปี ร่างกายของเขาใหญ่จนต้องสร้างพื้นที่พิเศษในบ้านไว้แค่ให้เขานอนและหายใจ และทุกการขยับตัวของเขาก็เจ็บเหมือนลมหายใจจะหลุดออกจากหน้าอก ต้องมีคนช่วยแทบทุกอย่างตั้งแต่ลุกนั่งจนถึงอาบน้ำ แม่ของเขาต้องดูแลเขาเหมือนผู้ป่วยหนักตลอดทั้งวัน แม้จะย้ายไปฮูสตันเพื่อเข้ารักษา แต่น้ำหนักที่มากเกินไปก็ทำให้เขาแทบขยับไม่ได้ และความเครียดยิ่งทำให้เขาติดอาหารหนักกว่าเดิม แม้เขาจะพยายามสู้สุดแรง แต่โรครุมเร้าและน้ำหนักที่เกินขีดจำกัด ก็ทำให้ร่างกายไม่ไหว สุดท้ายเขาจากไปในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี ทิ้งเรื่องราวที่เตือนโลกว่า โรคอ้วนรุนแรงอันตรายกว่าที่คิดมาก เป็นยังไงคะ เรื่องราวของพวกเขาอาจทำให้เราตกใจ อาจทำให้เราสงสาร ซึ่งทุกคนในคลิปนี้ล้วนมีเส้นทางที่ต่างกัน แต่เหมือนกันตรงที่พวกเขาต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกวัน ว่าแต่ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกันกดไลค์ กด subscribe รอติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ